สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมมวยหูหนุ่มเมืองช้าง วันนี้จะมาออกทัศนวิจารณ์มวยชอบช่องเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม มวยเริ่มชกเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับวันนี้ คู่ที่หนึ่งเจ้าเดโชเล็กปอบริลักษ์วันนี้มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ขาจุดห้าเป็นมวยจังหวัดสงขลานะครับ ไฟนี้ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินเป็นมวยประเภทสูงในสูงยาวเข่าในเหนียวแน่น ฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปแพ้เจ้ามังกรหยกทีเอ็นมวยไทย ในมวยรอบคุณเสือนัดแรก วันนี้จะมาพบกับเจ้าเพชรเมืองตรังสอพงษ์อมรหรือเจ้ากุมารทองเกียรติไพศาล อดีต ชกสวนอดีตเป็นมวยสายศึก น่าจะกลุ่มพลังใหม่ครับ วันนี้มาทำวันนี้มาได้สิทธิ์เป็นตัวสำรองใน การชกมวยรอบคุณเสือครั้งที่ยี่สิบ คู่นี้ผมออกทัศนวิจารณ์ ไปชอบที่เพชรเมืองตรังสอพงษ์อมร มวยตัวนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายแข็งแกร่งเจ้าเดโชเล็กบริรักษ์ไฟที่แล้วดูแล้ว เป็นมวยเข่าสูงยาวก็จริง แต่เป็นมวยอ่อนแอนความแข็งแรงยังไม่มีความเป็นมวยยังดูน้อยกว่าเจ้าเพชรเมืองตรังสอพงษ์อมรหรือเจ้ากุมารทองเกียรติไพศาล คู่ที่สองเป็นการพบกับพบกันระหว่าง ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ กับเจ้ามังกรหยกทีเอ็นมวยไทยยิม คู่นี้ในรอบแรกชนะด้วยกันมาทั้งคู่ ทัศนะส่วนตัวมองคู่นี้ไปมอง ฟันไปที่มังกรหยกทีเอ็นมวยไทย จะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือ ไอ คิว พลิกเอาชนะเจ้าฟ้าสยามไปได้ ปลายปลาย มวยทรงนี้เจ้ามังกรหยก ไม่กลัวแน่นอนเพราะไฟที่แล้ว มวยสูงยาวกว่านี้ยังเอาชนะมาแล้ว คู่ที่สามเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้ม หรือเจ้าเพชรพิฆาตก่อกันบุตร ไฟนี้ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ธรรมกา ค่ายมวยศิษย์เจ๊ปิ่มจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้จะเอาชนะเจ้านักรบเฟเทคหรือเจ้ากินแก่นสวนสสิประภายิม ตัวไอ้เจ้าแก่นสวนสสิประภายิม ตัวนี้ โดนหนักๆไม่ค่อยจะได้โดนเป็นทิ้งตัวโดนเป็นนอน คู่นี้ ฟันไปที่เพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้ม มีนับมีน็อกแน่นอนหัวจิตหัวใจดีกว่ากันเยอะ คู่เอกวันนี้ตะวันฉายชอไทยเศษ จะพบหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์คู่นี้ไม่ต้องอธิบายมาก เคยพบกันมาแล้วสองครั้ง ไฟนี้ เวทอยู่ที่เจ้าตะวันฉาย แต่จะคุมมานิดหนึ่ง เวทนี้ชกกลางวัน ส่วนเจ้าหนึ่งล้านเล็กไฟนี้ถือว่าชกสบายสบาย มวยช่วงโควิดช่วงนี้ มวยเขาจะเสียเปรียบมาก ฉะนั้นส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าตะวันฉายชอไทยเศษ วันนี้มีอัดฉีดก่อนชกเป็นแสน มีอัดฉีดทองจากเสียแขก จะย้ำแค้นเอาชนะหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ไปได้ ไม่ยาก ขอฝากมวยหูหนุ่มเมืองช้างนะครับ ท่านใจที่สนใจสมัครมวยหูมวยลาย ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ หก สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ